สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิชามาเรียนตีแบดนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาถ่ายทอดสดให้ดูนะคะ เรียวๆกันเลยค่ะ วันนี้นิชากำลังตีโต้กับคุณครูนะคะ น้ำอยู่นี่ลูกนิชาน้ำอยู่นี่
ยังยังอยู่
ไหวไหมคะ ไป เติมพลังดื่มน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้นิชา ดื่มพักดื่มน้ำนะคะ อ่า นี่คือม้าไลฟ์สดอยู่นะคะลูก รอมาเป่าลมเป่าพัดลมก่อนนะคะ นี่คุณครูนะคะ อนิชาระหว่างรอลูก นี่ เต้นรอเลย แดนเลยลูก
นี่ไงแดง
แดน หน้าแดงก่ำเลยไหวไหมคะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว อ่า ไปต่อเลยค่ะ นิชา
พักก่อนไหม
ไปดิ้ง ไฮไฟ ฮัลโหล สู้ไป go
อ้าวนี่เลย เอ๊ะสิบเก้าตลอด เอ๊ะ กลับมา กลับ กลับมาเร็ว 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 วิ่งเข้ามาหาตรงนี้ครั้งนะ แต่ได้เห็นคนแตก ไม่รู้ได้สอนยังไง เดี๋ยวยังไง นี่ต้องเข้าเป็นที่ไหม ยืนหลัง เนี่ย ยืนนี่ เอา ไป ไป กลับมาที่ตี กลับมา ไป กลับมา ไม่หยุด ไป กลับ
เก่งมาก เจ็บคอ อะดื่มน้ำลูก เติมพลัง สู้ไหมคะ <laughs> เหนื่อย เติมพลังแป๊บนึง ดื่มน้ำอืมหมดขวดเลย แก้มแดงมาก ช่วงนี้กำลังฟิตเลยใช่ไหมลูกอ่ะ เก่งมากลูก Fighting ไหวไหมคะ ไปต่อไหมคะ อีกครึ่งชั่วโมงลูกไปสู้
อีกกี่นาที
ๆอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปแล้ว
ก็นานนะสิ
ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีก็หนูตีหนึ่งชั่วโมงเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับไปทำของหนูลูกไป
ไม่เอาทางหู
เอาทำงานกิจกรรมหนูไปไหวไหมคะ
อยาก
ไหวไหมคนเก่ง
ให้พักก่อนห้าที
อ่า
เพราะว่า
ครูใจะดีค่ะ
คุยต่างกันตลอด
ค่ะค่ะอ่าพักห้าทีอ่านั่งพักก่อนละโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดอะไรคะ เป็นกำลังใจให้น้องนิชาด้วยนะคะ
ไคร กดซับสไครบ์
กด subscribe อ่ะก่อนกด sub ก่อนเราจะจากกันไปเราจะต้องไงคะ ไปเต้นโชว์หน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันแค่นี้นะ อ่ะไปเต้นโชว์เพลงที่หนูชอบดูป่ะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมงั้นน้องนิชาขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะกดเห็นไหมเห็นไหมอ่ะหัวชนเหม่งเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะคะมากำลังงง โอเค